สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม GUITAR Adobe ก็จะชี้แจงก่อนเปิดคลิปนะครับ ก็ ก่อนที่จะชมคลิปนี้ก็ช่วย จับเมาส์ ไปกดปุ่ม Subscribe กดปุ่มติดตามก่อนได้ไหมครับ ขอร้องแล้วครับนะครับ ถ้าเกิดชมคลิปแล้วไม่พอใจสามารถ unsub ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ อะจ๊ะอะไรวะเนี่ย เริ่มเกมได้ ฆาตกรโหดไหมวะ มี perk ด้วย ใช่ไหม เป็น perk หรือ offering อ้าว อะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ เป็นรูปหัวกะโหลก แล้วก็มีรูปสามเหลี่ยม เหมือนอิลูมินาติเลย ติ้ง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  เอ้ยอะเอ้ยอะเอ้ยเอ้ยอะ ไอเกมนี้ผมแม่ง น่ากลัวสำหรับผมนะ คือแบบเป็นคนขวัญอ่อน <laughs> กลัวผี กลัวทุกสิ่งทุกอย่างที่หน้าตาน่าเกลียด เอเลี่ยน มนุษย์ต่างดาว เคยเห็นปะวะ <laughs> โหลดเข้าเกมนี่นานมากเลยนะ อ้าว นี่ก็พูดนานไม่ได้เลยใช่ไหม เออ พอได้ ก็อย่างดีนะครับที่เขาแบบ เฮ้ย มึงพูดนานเหรอ นี่โชว์เลยว่าเราไม่ได้นานอย่างที่นายคิด เอาแหละ ตัวอะไรวะ เลื่อยเหรอ น่าจะใช่ครับ น่านไง เฮ้ย โอ้โห เสียงมัน เหมือนอยู่ใกล้ๆเลยอะ มีคนถอนเสา ไอ้ผู้ชาย ไอ้ skill ของผู้ชายใช่ปะ ถอนเสาเนี่ย ขอปั่นแล้วนะ ไม่อยู่เนาะ เออ ดีดีดี อยู่ใกล้ๆดีแล้ว อยู่ใกล้ๆกรี๊ดแตก น่ากลัว น่ากลัว ทำไม อุ้ย เกือบมึง เมื่อกี้ตกใจเสียง อุ้ย ทำไมมันใกล้จังวะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงสตาร์ทอะ เสียงสตาร์ทมันใกล้มากเลยนะ มาแล้ว เมื่อกี้เห็นอยู่ เมื่อกี้เห็นมันเดินอยู่ อ้าว โดนฟันแล้ว มันไล่อีกคนหนึ่งอยู่อะ มันคงไม่มาทางนี้มั้ง ซ่อมก่อนดีกว่า จะเสร็จแล้ว น่าจะไล่คนนั้นอยู่ครับ มันคงไม่มีเวลามายุ่งกับเราหรอก อุ้ยเกือบมึงเกือบแล้วมึง เยส อุ้ยล้มตรงไหนอะ โอ้โหตรงนี้เลย ไม่อยู่แล้ว เราไปปั่นไฟก่อนดีกว่านะ มันอุ้มมาแล้วเหรอ ทำไมมันเอามาไว้ตรงนี้เหรอ ทำไมเสียงมันใกล้จังวะ โอ้โหตรงนี้เลย จะช่วยดีไหมเนี่ย ไม่มีเพื่อนเลยวะ อยากเป็นฮีโร่ไหม ไม่อยากเป็นอะ ฮีโร่บ้าบอ อุ้ยแล้วมันดิ้นนะน่ะ มันดิ้นอะใช่ป่ะเลือดลดเยอะขนาดนั้นอะ มันจะดิ้นทำไมวะโอ้ยไม่ใช่ดิ มันโดนฟันเหรอ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่เลือดมันลดเร็วมากเลยอะ ค่อยๆดึง จะ 50% แล้ว อย่าเพิ่งตาย อยู่ไหนวะ โอ้โห เฮ้ยไอ้กามีอย่าร้อง ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เอาอีกคนหนึ่งหลุดเหรอ อ๋อก็นึกว่า โอ้ยมึงบินอะไรตรงนี้วะเนี่ย ค่อยๆปั่นไป พยายามสังเกต ต้องกดอันนี้ด้วยดิมันสังเกตลำบากอะ ถ้าเกิดไม่มีอันนี้นะผม สบายนานแล้ว แต่ทีละ50ก็ยังดีวะ โอเค เฮ้ย ทำไมเสียงมันใกล้จังวะ มีตู้ไหม อุ้ยอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้เลย อยู่ไหน โอ้ ไม่มาเราฟังสังคัง อุ้ยประตูเปิด ประตูเปิดทางไหนวะ มีประตูเดียวโอ้มันเหลือ3คนเฮ็ดแค่ แล้วมันอยู่ในแถวนี้ไงปัญหา กูควรไปดีไหมเนี่ย เราจะวิ่งไปเลยไหม วิ่งไปเลยไหม กูวิ่งแล้วกู ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว อู้ อา อุ้ย อ๋อมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว ประตูอยู่ไหน ประตู เฮ้ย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 โอ้โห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  มาแล้วเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยนี่อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โห ไอ้เค ไม่โอ้กูวิ่งมาอย่างดีเลย เฮ้ยทางลับ เพื่อน ช่วยกูก่อน ช่วยกูด้วย เพื่อน ช่วยเราด้วย ใครก็ได้ช่วยรับโทรศัพท์ที ช่วยรับโทรศัพท์ที อย่าฟันไหมนะ อย่าฟันฉัน มึงไม่รู้หรอก เธอคงไม่รู้หรอก อะไรแน่อะไรแน่ ลีลาลีลาลีลา เอ้ยยังไง โอ้ มึงไปไกลดิไอ้ที่รอ ที่รอ โอ้แม่ง โอ้ shit อ้าว พี่ ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว โอ้มือจะเป็นตะคริวแล้ว เร็วๆยังไม่อยากตายฉันยังไม่อยากตาย อุ้ยขอบคุณครับอ้าว ฉันออกไป ออกไป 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 เฮ้ยโอ้โอ้ จะไปในที่ที่ฉันควรไป ทำไมถึงทำกับฉันได้ มันอีกนิดเดียว โอ้โห อ้าว